สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง สาวดอย สตอรี่ อีกครั้งนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวดอย สตอรี่ ด้วยนะคะ นี่มาถ่ายเก็บบรรยากาศตรงนี้ให้แวบหนึ่ง เดี๋ยวจะไปดูจุดอื่นกันต่อ มาเดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กันต่อนะคะ นี่อันนี้ก็ต้นมะขามเก่าแก่โบราณเจ้าเก่า นะมาดูลำห้วย ลำห้วยแถวนี้ก็มาดูกันบ่อยอยู่แล้วนะ วันนี้ก็พามาดูอีกครั้งหนึ่งไม่มีอะไร สาวดอยไม่รู้จะทำคลิปอะไรวันนี้ก็เลยเก็บนี่ฟังเสียงนกเสียงกาเนาะ นี่บรรยากาศมาให้ดูชมบรรยากาศเล่นๆ เอาเด้อขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ อืม จะมาตัดคลิปกันอีกนะคะ คุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าขา วันนั้นมาถ่ายตรงนี้แหละ พอเอาไปให้เขาตัดต่อให้ คลิปเดินไม่ได้เฉยเลย ไม่ใช่อะไรเราสงสัยวันนั้นจะลืมขออนุญาต <laughs> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ บางสิ่งบางอย่างนี่สาวดอยว่าสาวดอยไม่ได้อยู่กับความเชื่อ แต่บางสิ่งบางอย่างสาวดอยก็นั่นแหละ สาวดอยไม่ลบหลู่นะ นี่ ดูค่ะพี่น้องอุ้ยอุ้ยดูปลาเห็นไหมปลาเล็กปลาน้อยเห็นกันไหมคะ ดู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 นั่นอุ้ยอุ้ยอุ้ย นะดูธรรมชาติ ของไอ้เจ้าปลามันดีนะปลายังอยู่นะ แต่ปลิงไม่อยู่ปลิงพอละปลิงไม่ต้อง เนาะ เรามาดูนี่ พวกเนี้ย เห็นไหมคะริมห้วยริมห้วยบ้านสาวดอยนี่ ยาวขึ้นไป ต้นอะไรก็มีรอบๆเนี่ย เนี่ยโอ้โห นี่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 เดี๋ยวเรามาดูดูปลากัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์นี้ถ้ามาไลฟ์สดเดี๋ยวก็คงจะมานั่งไลฟ์อยู่ในลำห้วยนี่แหละเนี่ยเห็นไหมไปนั่งอยู่ ข้ามไปนั่งอยู่ตรงกลางลำห้วยอยู่ตรงเกาะเนาะแล้วก็นั่งไลฟ์สดกัน น่าจะโอเคนะ บรรยากาศดีดี นี่แหละค่ะเมื่อก่อนนี้ก็ ลงมาซักผ้ากัน แต่ตอนนี้เขาก็ซักกันนะเขาก็ลงมาซักกันตลอดนั่นแหละแต่ว่าสาวดอยจะ ไม่ค่อยได้ซักผ้าแล้วไงเพราะว่า สาวดอย มีคุณลูกสาวคนเล็กที่อยู่กับสาวดอยตอนนี้คอยซักให้ยกให้เป็นหน้าที่ของเขา ของคุณแม่ทำงานอย่างเดียว <laughs> หุงข้าวก็ ก็ให้ตัวเล็กนั่นแหละเป็นคนหุงหุงเป็นละ บางทีก็ไม่ค่อยได้หุงหรอกยายก็หุงเผื่อเยอะก็เลยกินของยายไป นะเป็นไงคะบรรยากาศนี่ วันนี้มาให้ชมเป็นคลิป เดี๋ยววันเสาร์วันเสาร์นั่นแหละเดี๋ยวจะพาไปนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะเป็นทุ่งนาทุ่งนานะบางทีอาจจะไปนั่งไลฟ์ตรงนั้นแหละ ต้องชวนเด็กๆไปด้วยถ้าไป เพราะว่าสาวดอยอยู่บ้านสาวดอยนะหาอะไรแบบ คือสาวดอยจะหาจังหวะแล้วก็ เวลาไลฟ์สด เหมือนมันจะง่ายนะแต่ไม่ง่ายเลยนะคะ นี่ต้นมะขามใหญ่นี่ เพราะอะไรเขาบอกว่า เวลาแบบไก่ขันถ้าเสียงมันชัดมันก็จะติด หมากัดกันมันก็จะติดนี่แหละแล้วบางทีแล้วตรงที่สาวดอยทอผ้า มันมันอยู่ใกล้ถนนเดี๋ยวก็เสียงรถอุ้ยบางทีเด็กแว้นอะเสียงรถของมันดังสนั่นหวั่นไหวเลย มากลับขึ้นมากลับขึ้นมา นี่ส้มโอค่ะส้มโออันนี้ข้างบ้านสาวดอยนะ อันนี้เป็นบ้านน้องสาวเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงคุ้มเนี่ยอยู่คุ้มเดียวกัน อันนู้นก็เป็นต้นตูน นี่ส้มโอ แต่ส้มโอต้นนี้อร่อย อร่อยมากนะมันจะเปรี้ยวๆหวานๆไม่หวานแต่ก็เปรี้ยวๆหวานๆ แต่ว่ามันมันออกลูกทีมันออกไม่เยอะ แล้วบางปีมันก็ไม่ออกด้วยนะมันขี้เหนียว มันหวงนะของอร่อยนี่มันมักจะหวง มักจะไม่ค่อยออกเยอะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็ อย่าลืมไปรับชมข่าวสารที่ช่องคิเมียงชาแนลเป็นเรื่องเป็นเล่ายอดสง่าแฟมิลี่ แล้วก็เหมือนเดิมซ้ายกกอกแล้วก็แว่นไปกกอกไปซะทั่ว ไปฟังข่าวช่องสามณีชาแนลชัยชัยแฟมิลี่ด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ